โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆก็ในคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการ เอ่ออธิบายเกี่ยวกับ ซี สี่ โซเวียตนะก็คือ ผมจะเอาเป็นตัวเกม ซี สี่ มาแล้วก็อธิบายไปพลางๆเลยเพราะว่าถ้าอธิบายอย่างนั้นอ่ะผมคิดว่ามันไม่สนุกแล้วก็มันไม่เห็นภาพเท่าไหร่ก็เอาเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ ซึ่ง เอ่ออธิบายก่อนว่า Build Basic Soviet เนี่ยมันมีสองแบบนะครับ คือจะเป็น Penal กับบ้านเว็บทีม ซึ่ง ในช่วงแรกเนี่ยโซเวียตมักจะขุดบ้านเว็บทีมครับเพราะว่าต้องการของมาตึงแนวนะแต่จะขุดบ้าน Penal เลยก็ได้นะครับซึ่งเป็นก็เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับคนที่เขาเล่นบ้าน Penal ไง ก็ผมจะเปิดเป็น เป็นเป็นนี่เป็นผมนะ ใช่ไหมวะใช่ ก็ผมเป็นสีเหลืองนะผมจะกดเป็นคอนแล้วก็ช่างนะครับหรือไม่ก็บางคนเขาจะกดเป็น เอ่อช่างช่างคู่แม็กซิมหรือไม่ก็เป็นช่าง แม็กซิม แล้วก็เป็นแม็กซิมคู่แต่ว่าคนนี้เขาก็เป็นโค้กแทนนะ ก็ผมเจอเป็นสองแวร์มาร์กนะ ซึ่ง สองแวร์มาร์กเนี่ยมันก็จะต้นเกมก็จะปวดหัวแต่กลางเกมพอเรามี elite เล่นเล่นแล้วก็จะเล่นง่ายแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงไล่แคป พยายามเล่นเล่นแนวนะ ก็ไม่มีอะไรก็ ยังไม่มีอะไรทีนะเดี๋ยวผมจะ ทำการกอไปก่อนนะครับยังไม่มีอะไรที ก็ผมทำการเปิดเป็นคกมาใช่ไหม อ่ะซึ่ง ตอนนี้มันยังทำเกมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่มีแนวก็นั่นแหละ ก็ก็ถ้าไม่เปิดเป็น conscript นะครับก็เปิดเป็นแม็กซิมคู่นะไป ก็มันก็มาแคมป์กลางนะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตรงๆ ก็ ไม่มีอะไรครับก็เล่นไปช่วงนี้ก็ก็เสียเยอะหน่อย ก็พอไม่ดีนี้ก็เขาก็ snowball ยาวๆนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ถึงหน้าบ้านนะแล้วผมก็ไล่เขากลับไป ก็ไม่มีอะไร อ่ะแล้วก็ช่วงประมาณนาทีที่หกเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เอ่อโซเวียตเนี่ยจะขุดบ้านเอ่อ แทงแทงแทงโควีแทงแทงโควีอ่ะบ้าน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 ไลเมก เออแล้วก็ ทีเนี้ยก็จะ อาจจะไม่ขุดอาจจะมีซีก็คือมันมันเป็นขุดเพื่อเร่ง ซี พี อ่ะนะมันเป็นการขุดเพื่อเร่ง ซี พี พอ ซี พี สองแล้วก็จะทำการกด Elite ออกมาเล่นนะก็เป็นสายปกติของโซเวียตเลยที่ผมเล่นเป็นสายมาตรฐานโซเวียตที่มันชอบเล่นกันเลยก็คือทุกไม่ใช่ทุกมันผมก็เล่นด้วยแหละคือทุกคนจะเนี่ยกาด กาด mortar ดีสุดแล้ว มีของทุกอย่างที่ต้องการ ก็ไม่มีอะไรนะผมก็พยายามไป take กลางนะ ก็ คิดมาแล้วก็ได้รถ ของ ได้รถสองห้าศูนย์ไปเดี๋ยวลดความเร็วนิดนึง ก็ไม่มีอะไรครับก็ ก็เซอร์คือโซเวียตอ่ะ คืออย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะเท่าไหร่มันถามว่าใช้มันไหมมันมันต้องใช้แต่ว่ามันไม่ได้หิวน้ำมันเหมือนอเมริกา อเมริกาคือจะหิวน้ำมันแบบ หิวมากอะเพราะว่าตัวอเมริกามันต้องรีบจบเกมไงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนจบแทน ก็ โซเวียตหลักๆคือกระสุนหลักๆกระสุนกระสุนต้องต้องกระสุนต้องมีนะคือคุณจะสังเกตว่าโซเวียตชอบลงกระสุนนะเพราะว่ามันมันต้องใช้ไงโซเวียตมันใช้กระสุนเยอะ มันไม่ใช่กระสุนเยอะมันมันมันใช้กระสุนตลอดอะถ้ามันมีกระสุนวนให้วนไม่พอมันให้มันพอใช้อะมันจะมีปัญหาโซเวียตอะ ก็ไม่มีอะไรครับ อ่ะก็ คือที่เห็นนะว่าเขาจะโฟกัส บี พี นะครับแล้วก็ บี พี นะโซเวียตใช่ไหมเนี่ยการเล่นโซเวียตโฟกัส บี พี ธงน้ำมันเสียได้ครับแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องได้ตลอดเหมือนอเมริกามันเสียได้บางตามโอกาสเพราะว่าอักษะมันต้องการน้ำมันมากกว่าเราอยู่แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ ก็ก็เล่นไปก็ ตรงนี้ก็แย่หน่อยนะว่าอักษาแม่งอย่างที่คุณเห็นนะ ทหารแม่งเท่าไหร่วะ สามหน่วยสามหน่วย สองหน่วยก็หก รวมอีกหนึ่งหน่วยคือทหารเก้าหน่วยอ่ะ <laughs> โถมมาฝั่งเดียวอะ ก็เอาคาโก้มาเติมคนนะ ผมก็ยิงไปซันโลนึงแล้วก็ถอยนะ ก็อันนี้ก็โดนสแนนะ มันไม่เห็นเนี้ยมันน่าจะเห็นแล้วไม่เกลียดมันไม่ยิงถอยอ่ะก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกโง่ๆเลย แล้วก็เสียรถ half-track ไปนะ อ่ะมันไอ้ที่นี่มันวิ่งแฟงเข้ามานะ หรือไอ้ที่เนี่ยเออไอ้ที่เนี่ยวิ่งแฟงเข้ามานะ ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็เออ คืออักษะหลังนึงคือชอบบล็อกเป็นก้อนๆเล่นยิ่งเล่นไอ้เหี้ยเนี่ยยิ่งชอบบล็อกมาก้อนๆพอพอพอใหม่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าระเบิดมือนะ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นเลย ก็สแนร์เครื่องแตกนะแล้วก็ผมเอาแม็กซิมดักหลังนะ ก็ได้หนึ่งหน่วยครับ มันได้แค่นั้นแหละมันมันก็แม็กซิมอ่ะอันนี้ผมก็ตั้งผิดนะถ้าตั้งถูกก็อาจจะได้หน่วยนึงแต่ว่าก็ไม่ทันแล้ว ก็โดนแฟงนะตรงนี้ คือ คืออย่างหนึ่งอ่ะคือ ผู้เล่นอักษะถ้ามันไม่ได้น้ำมันเมื่อไหร่ มันจะโถมมา วี พี ทันทีมันเป็นมันเป็นสไตล์ปกติของอักษะเลย ไวมากับ โอ เค ดับเบิลยู เหมือนกันถ้า ไม่ได้น้ำมันเมื่อไหร่เราคิดว่าเต็งไม่ได้แน่ๆ อ่ะหรือเทคไม่ได้แล้วมันจะโถม วี พี นะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือ อักษะพอเป็นช่วงประมาณกลางเกมนี่แหละเขารู้เขารู้แล้วว่าเออ มันเป็นช่วงที่เขาไม่ต้องหาน้ำมันแล้วเพราะว่าน้ำมันเขาพอพอแล้วเขาก็จะโถมมาเอา วี พี แทนนะเพราะว่า สัมพันธ์อ่ะประมาณช่วงกลางหลังเกมอ่ะมัน มันน้ำมันมันน้ำมันมันไม่ได้ใช้แล้วไงใช่ไหม อ่ะ มันก็จะมาโถม วี พี แทนนะครับมันก็จะพยายามกันกัน วี พี แทนครับ ถ้ารักษาเขาก็รู้ว่าเออ มันก็ต้องกันธงน้ำมันกับ วี พี เขาจะมาโถมธง วี พี นะก็เป็นปกติเลยนะครับของผู้เล่นอักษะก็คือว่า มันเป็นปัญหาคือเราต้องรู้ว่าเออไม่ช่วงประมาณประมาณนาทีที่สิบเอ็ดแล้วเนี่ยอักษามัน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 เทมันเทธงน้ำมันแล้วเพราะว่ามันน้ำมันมันพอแล้วมันก็จะเพราะมันเพราะมันอยู่รอดถึงตรงนี้แล้วไงมันก็ จะมาโถม วี พี แทนนะก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เขาก็จะพยายามเก็บธงมันได้หนึ่งธงเลยถ้าเก็บไม่ได้ก็ก็โถม วี พี แค่นั้นแหละไม่มีอะไรอักษาแค่นั้นแค่ให้ให้ผ่านช่วงต้นเกมไปที่นี้โดยที่มีนี้มันใช้อ่ะมันก็เล่นเล่นง่ายแล้วก็มาดูต่อนะ ก็ไม่มีอะไรก็ก็ ก็แคมป์อ่ะเอาละมันก็แคมป์อ่ะนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ พยายามจะแฝงนะแต่ว่าก็นั่นแหละ
Our Panzer forces have a new leader. Now we can see them before they see us. Pioneers ready for assignment.
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็มัน มัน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 ก็ สไตล์เดิมอะผมผมอะแต่มันมันผมอยู่แล้วมันทำ ได้อยู่นะ ก็ คืออย่างหนึ่งอะถ้าคุณเจอแวมอะคุณทำใจไว้เลยว่าคุณเจอแพ็คแน่นอนเป็นปกติเพราะว่าแพ็คมันเป็น เอ ที กัน ที่เรียกว่า มีประสิทธิภาพที่สุดในเกมอะผมไม่ใช่คำว่าดีสุดนะแต่เรียกคำว่ามัน มันทำงานของเอกันได้ดีอะเออ ก็เนี่ย แพ็ค หนึ่งกระบอกใช่ไหม ทีนี้หนึ่งกระบอกก็เดี๋ยวมีมาอีกเดี๋ยวมีมีอีกมีมีอีกผมผมผมสปอยเลอร์เรื่องตรงนี้เลยอัตรา เนี่ย ผมได้ที่การมีมีที่การนั้นผมก็ไม่เข้าต่อแล้วเพราะว่ามันมีคะแนนมีอะไรก็ไม่เอาละ ก็ถอยดีกว่า ไม่คุ้มนะถ้าถ้า พี โฟร์ เทรด ถ้า พี โฟร์ เทรดไอ เอส ยู แปดห้า ไม่คุ้มแต่ว่าถ้าเป็น พี โฟร์ พี โฟร์ รุ่น J อ่ะอันนั้นจะโอเคหน่อย
Enemy forces are attempting to capture our territory.
ก็ไม่มีอะไรนะก็ อย่างที่ผมบอกนะพอมันรู้ว่ามันเทคธงแล้วมันไม่ได้แล้ว มันก็จะมาโถม วี พี แทนนะก็ก็ก็เป็นเรื่องปกติของอาสานะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็มาไอ้ไอ้เชี่ยกองเนี่ยเดี๋ยวแม่งก็จะมาตรงนี้นะ เป็นเรื่องปกติของอาสา แล้วแล้ววิธีการแก้คืออะไรวิธีการแก้วิธีแรกคือการ์ดนะครับถ้ามี elite ใช้ elite นะครับมันจะ สับมันจะเจ็บตัวกว่านะ อ่ะแล้วก็วิธีแก้ที่สองคือแม็กซิม วิธีแก้ที่สามคือ รถรถถัง เอส ที สาม ที สามสี่แปดห้า เอ่อ เค วี เค วี วัน เค วี แปด ไม่ค่อยแนะนำในทีสี่เท่าไหร่แล้วก็คาตูชาซึ่งคาตูชาจะไม่ดีสุดแล้วเพราะว่ามัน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 หวังผลไว้ได้ถ้าเกิดไว้ เอ่อ ถ้าเป็นโวกมันจะไม่ออกใหม่แล้วถ้าเป็นแกเดียมมันแล้วแต่คนเขาจะออกใหม่นะบางคนก็ไม่ออกบางคนก็ออกนะครับ อ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นโวกอ่ะถ้าถ้าไอ โอ เค ดับเบิลยู มันเสียโวกอ่ะมันจะเป็นมันจะออกมาเป็น เอ่อโซดันถ้าเอาถ้าไปหมักเสียมันจะแล้วแต่บางคนก็เป็นเกรเดียบางคนก็ไม่ออกเลยบางคนก็ออกเป็นพีแกนมาเลยนะ เพราะพีแกนมันไม่ต้องจ่ายกระสุนไง
Our opponents are seizing
ก็ไม่มีอะไรก็ฮิวเสร็จฮิวเสร็จทำอะไร
We are now authorized to
นี่ดูดูดูฮิวเสร็จทำอะไรเดี๋ยวดูตรงนี้นะ อ่ะเอมูฟมา นี่ นี่นี่นี่ทั้งกองเลย เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วพอแม่งไม่พอไม่รู้ไม่น้ำมันก็ก็โถมเลยโถมโถมกลางโถมโถมหมดเลยมีอะไรกูเอาหมด ก็เนี่ยเป็นแพ็คคู่ที่ผมบอกนะ มันเล่นแค่นี้อักษะมันแพ็คคู่ อาร์ตี้ไม่ไม่เล็บเล็บสิบแปดก็ เอ่อเฟลเฟอร์สองอย่างนะเล่นอยู่แค่นี้ ไม่ก็สแปมแพนเตอร์คิดไม่ออกแล้วเนี่ยเห็นไหมผมโดนยิงรัวๆนะ ตอนแม่งก็ไว้ไปเลยนะ ก็ไม่มีอะไรก็แพ็คคู่นะ อย่างมันเริ่มถมกลางแล้ว อ่ะแล้วก็ธงน้ำมันโดนกดนะ เพราะว่ามันรู้แล้วไงว่ามันต้องรีบเทคธงน้ำมันนะเพราะว่า ฝั่งขวาไม่ได้ธงน้ำมันแล้วฝั่งขวาเสียยาวตอนนี้มันรู้มันก็เทค ก็ไม่มีอะไรก็ได้คืนนะ เนี่ยก็ก็บ๊อบนะไม่มีอะไรก็บ๊อบแล้วก็บ๊อบ แล้วก็ก็เสีย เค วี นะคือพี่แกวดัน เค วี สูงก็ไม่มีอะไรนะก็สาตาสานะลากลากลากแขกมายิงนะ ก็ผมก็กดคาทูช่ามาแล้วก็ยิงอัดนะ คือตรงนี้มันควรจะไว้นะแต่ว่ามันมันไม่ไว้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนี้ผมบอกนะว่าวิธีการแก้ก็ แก้ก็ง่ายของอาสาง่ายสุดคือคาทูช่านะ คาทูช่าแล้วก็ เอ็ม จี นะคุณมีแค่นั้นแหละก็ใช้แค่นั้นมันพอแล้วไม่ได้เหมือนอเมริกาที่มีแค่ เอ่อที่มัน effective จริงๆก็มีแค่ เอ็ม จี ของมันหรอกซึ่งเราก็ไม่ค่อยใช้แล้วก็ถ้าเกิดจะใช้สกอตก็ต้อง มี vision แล้วก็ต้องให้สโตร์มาอยู่นิ่งๆนะหรือว่ายิงจากก็อาจจะได้แค่ลูกสองลูกแค่นั้น อ่ะโซเวียตจะมีของแก้บ๊อบนะ ที่มันใช้งานได้จริงๆอ่ะ คือแม็กซิมอ่ะอาจจะ suppress ห่วยแต่ว่าแม็กซิมคนใน squad มันเยอะมัน ก่อนคุณจะตายอ่ะคุณ suppress เขาได้ได้เขาได้ประมาณนึงอ่ะ ก็กาสองแม็กซิมหนึ่งกระบอกคาทูชาก็ก็ สาอยู่แล้ว นะครับเอาเว็บทีมอยู่ด้วย พอไม่มีอะไรนะแม่งก็บล็อกเนี่ย วิ่งเข้ามาก็บล็อก นี้มันก็ผมก็งงพี่แกไม่เก็บ อย่างที่เห็นแพ็คแม่งยิงเร็วขนาดไหนแต่คือปัญหาตอนนี้ปัญหาคือ ผมมาเห็นมันยืดเห็นไม่คุ้มแต่ว่า ยังไงผมก็ต้องเทนะเพราะว่า ปล่อย Panzer Four Commander ไปนานๆไม่ได้นะแต่เขาสองดาวเมื่อไหร่ก็จะได้เกาะเพิ่มมาทีที่ไม่จะฆ่ายากแล้วก็ แม่งได้ buff อะไรอีกเยอะแยะนะก็ก็ฆ่าได้รีบฆ่า Panzer Four Commander ก็ ก็อย่างที่ผมบอกมันมันก็คิดอะไรไม่เยอะหรอกมันก็จะเป็นคิดแค่ว่าแพ็คคู่ใช่ไหมแล้วก็เวอร์เฟอร์สองคันคิดแค่นั้นแล้วไม่ก็ spam Panther แล้วก็บล็อกทหารราบอะตามมันมีแค่นี้โซเวียตก็ต้องหาที่แก้ คืออย่างหนึ่งคือโชคดีคือไอ้ปืนเล็บสิบแปดอะมันโดน เอ่อ infantry company ระเบิดหมดแล้วนะ สามกระบอกพันสองร้อย manpower
The enemy is taking our territory.
ก็ไว้นะ เออ มันโดนไว้เบอร์เฟอร์นะ แล้วก็ แล้วก็เละไปเลยนะ ตรงนี้ผมก็พยายามแต่แม่ง โชคดีมากอ่ะ เออ คือแม่งอย่างก็เล่นเล่นอยู่แค่นี้แม่งอาสามัน มันไม่ค่อยมีสมองมันอยู่แค่นี้ ก็ประมาณสำหรับการเล่นโซเวียตนะอย่างหนึ่งคือ คุณต้องเดาให้ว่าทีนี้อาสาต่อไปเขาเล่นเขาเล่นคืออะไรถ้า คุณรู้คุณรู้แล้วว่าเขาจะเล่นต่อไปเป็น Panzer Four นะครับ คือ Panzer Four เขามาก่อนทีสามสี่คุณแน่ๆนอนอ่ะ เออภายสามสี่มาแป๊บนึง Panzer Four ออกมา ไม่ต้องไม่ต้องออกทีสามสี่แล้วออก เอส ยู แปดห้ามาเลย แล้วถ้าเกมแล้วก็มาเริ่ม spam HAK อะ spam HAK เมื่อไหร่แบบ HAK แม่งงอกมาสองกระบอกก็ออกคาดูช่านะครับ แต่ถ้าเขาไม่ spam HAK แล้ว เข็น HAK แค่กระบอกเดียวแล้วก็ให้เดาไว้เลยว่า Panther ต้องมา ก็แค่ออกเป็น เอส ยู แปดห้าอีกคันหนึ่งก็คือเปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากไอตัวของ คาดูช่าเป็น เอส ยู แปดห้าถ้าเกิดเขาไม่ได้ spam HAK คู่นะก็ไม่มีอะไรนะช่วง ช่วง late game ก็ถ้า เอ่อถ้าเล่นบ้านปีนอเนี่ยมันจะเล่นได้หลายแบบนะ คือจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเล่นทั้งเวทีทั้งปีนอนะมันเล่นหมดเลย ซึ่ง ไอ้แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบเน้นเอาคนยัดนะ อ่าซึ่งก็ถาม effective effective ระดับหนึ่งแต่ว่า ส่วนใหญ่เขาจะเป็นปีนอไปเลยแล้วก็ใช้ตัวของบ้าไอ้อะไรวะ defensive เนาะ defensive tactic อ่ะเออแล้วก็เอาเอ่อดุก้ากับพกร้อยยี่มาแทน มาแทนนะ แล้วก็ใช้ตัว พี ที เอส กาดไอ้ พี ที เอส ปีโน่สกิลรถยนต์นะไม่ไม่มีอะไรแล้วก็คนที่เขาขุดบ้านแล้วก็เขาเล่นเป็น เอ่อโซเวนอินดัสทรีนะอันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแต่ว่า ไอ ไอเทคคู่แบบเนี้ย แบบเนี้ยเห็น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 ประมาณนึงแต่ว่าไม่เยอะแต่ว่าก็เห็นได้ขึ้นกับผู้เล่นนะ มันเล่นได้มันเล่นได้แต่มันมันแค่ อัดอัด manpower เยอะไปหน่อย อืมก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ แล้วทีเนี้ย เอ่อช่วงกลางเกมอ่ะมันจะมี option light mech นะครับทีเนี้ยมันก็แล้วแต่คน นะครับ คืออาจจะกด quad gun มา ทำคาวคานะครับคาวคาแบบ พี ที เอส พี ที เอส สี่กระบอกหกกระบอกเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็มันมันมันทำได้แล้วก็ไอเนี่ย ถ้าช่วงกลางเกมมันเอาไว้ ติด quad gun นะเอาไว้เป็น เอ เอ แล้วก็เอาไว้สกรีน เอาไว้สกรีนคนก็ได้นะครับหรือเป็นเอาไว้เติมคนแล้วก็เอาเล่นคาวคาก็ได้มันเล่นได้สองแบบนะ ส่วน light mech ของโซเวียตที่เราจะออก ที สี่ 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 จริงๆเนี่ยมันจะเป็นแค่ตัว เอ็ม สิบห้า Hardtack นะเราจะไม่ออก ที เจ็ดสิบ เพราะว่าเกมมันนำจริงๆนะครับ ถ้าเกิดออกจะออก ที เจ็ดสิบ ผมว่ารอ ที สามสี่ อ่ะมันจะเป็นทับที่หลบนี่เออเพราะว่า ที เจ็ดสิบ มันแพงแล้วก็มัน ถามว่ากับราคามันดีไหมมันดีมันยิงคนดีมัน recon ได้มันวิ่งไวมัน cap ธงได้มัน หลายอย่างเออคือมันดีนะครับแต่ว่าถึงไงก็ ที สามสี่ว่า ที สามสี่มันรับกระสุนได้เยอะกว่านะแล้วก็ไปยิงรถถัง ที เจ็ดสิบ มันยิงรถถังไม่ได้ ส่วนเจ็ดหกอ่ะเจ็ดหกถ้ามันจะเป็นกรณีที่ออกจริงๆอ่ะมันจะ คือคุณจะไม่เล่น tier four แล้วคือคุณจะตัด tier four ทิ้งก็คือคุณอีกทีนึงเจอกันยี่สิบนาทีสามสิบนาทีอ่ะแล้วออกมาเป็น อ่าเจ็ดหก เอ็ม อ่ะสามคันนะครับออกมายิงให้อาสาคุณไปเลยแล้วก็เจ็ดหก เอ็ม อ่ะมันหยอดกระสุนได้นะครับแล้วมันก็ คือ มันหยอดกระสุนได้คือมันทำคือมันทำทำได้หลายอย่างมันคือ เอ ที การติดล้ออ่ะ เออผมพูดอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเล่นแต่เขาเป็น เอส ยู ดีกว่าเพราะว่า อย่างหนึ่งคือ เจ็ดหก เอ็ม อ่ะมัน มันมันกระสุนมันร้อยยี่สิบเนี่ยค่าเจ้าของมันก็โอเคอ่ะปัญหาคือ damage มันต่ำแค่นั้นเลย เออไม่ได้เป็นตัวของพูม่านะ ที่ได้เวทก็ได้ damage ร้อยหกสิบนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าคลิปหน้าจะเป็นแล้วก็รอดูกันได้ครับ